สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดใบตายของคนไทยมาให้ทุกคนชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดแคมป์กรุงเก่าจังหวัดอยุธยานะครับ เล่มมันกระทัดรัดดีนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่ลักษณะเหมือนมีดแล่นะครับ เป็นมีดแล่ขนาดย่อมๆเลยนะครับ ตัวใบเป็นเหล็ก S50C นะครับ เป็นเหล็กแม่พิมพ์อุตสาหกรรมนะครับ ยาวประมาณ 4 นิ้วนะครับ ขึ้นคมมาคมกริบเลยนะครับ ตัวใบนี้ตัวสันนี่หนา 4 มิลนะครับ แล้วก็ไล่เรียวปลายไปนะครับ ตัวด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ยาว 3 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ตรงส่วนหนานี่หนาประมาณ 2 เซนครึ่งนะครับ หนาปึกเลยนะครับ แล้วก็ยาวรวมประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะครับ ใช้งานได้ถนัดถนีมากนะครับ แล้วตรงตัวด้ามนี่เขาก็ตอกมาหมุดมา 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ไว้ร้อยเชือกได้นะครับ แล้วก็ย้ำตรงกลางมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวโครงสร้างของมีดนะครับ ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเข้ากับนิ้วชี้พอดีเลยนะครับ ตรงปลายด้ามก็พอดีมือผมเลยนะครับ ผมมือเล็กนะครับ จะพอดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้แล่ใช้อะไรได้ดีนะครับ แต่ผมดูมันเป็นทรงมีดต่อสู้นะครับ ผมซื้อมาจะไว้ใช้งานประมาณว่าเอาไว้ใช้ต่อสู้นะครับ เพราะว่าจับด้ามแบบนี้ผมว่าเข้าท่าดีนะครับ แล้วก็ร้อยเชือกซะหน่อยนึงครับ ร้อยเชือกกับข้อมือนะครับ ตัวใบเนี่ยหนานะครับ ช่วงใบนี้ค่อนข้างหนานะครับ ค่อนข้างหนา มีดกรุงเก่าของอยุธยานี่มีหลายแบบนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ ใน Facebook ก็มีนะครับ มีของคนไทยมีสวยๆเยอะนะครับ งานก็ดีด้วยนะครับ เรามาดูตัวซองกันนะครับ ตัวซองก็เป็นหนังเทียมนะครับ ก็จะเย็บมาพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ตอกหมุดย้ำมา 3 ตัวนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมุดที่ใช้ล็อกกับตัวใบนะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วก็เก็บมีดพอได้นะครับ พอได้ เดี๋ยวต้องไปสั่งทำใหม่นะครับ เป็นซองคายเด็กผมว่าจะดีกว่านะครับ ผมชอบมันเข้ามือดีนะ แกะกล่องออกมานะครับ แล้วลองมาจับดูมันเข้ามือดีนะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงปลายส่วนนี้จะแหลมมากนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงปลายนิ้วชี้ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ จะแหลมมาก ผมก็เอาหินลับมีดไปลบมุมไว้นะครับ ถนัดมือดีนะครับ เล่มเล็กนะครับ ถนัดมือทั้งลุกทั้งรับนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งของคนไทยที่น่าสนใจนะครับ มีดกรุงเก่าจังหวัดอยุธยานะครับ มีดแคมป์นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนกันอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ